ถอดเช็คปั๊มนะครับ เขาเรียกปั๊มให้ลูกค้านะครับเป็นปั๊ม ขับน้ำมันนะครับตัวนี้ นะครับ ของตัวรถเกี่ยวข้าว DC60 นะครับตอนแรกผมจะหมุนน็อตตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็จะ ค่อยๆแง้มนะครับค่อยๆแง้ม ค่อยๆแง้มนะครับหรือเอาค้อนยางค่อยๆเคาะก็ได้นะครับ นะครับมันจะมี O-ring นะครับ2ตัว O-ring เล็ก O-ring ใหญ่นะ แล้วก็มาดูหน้าตรงนี้นะครับ ว่ามันเป็นรอยหรือเปล่านะครับทีนี้ก็เป็นรอยพอสมควรนะ ครับนี่ครับ มันก็จะมี mark นะครับ mark อย่างนี้1จุดนะฮะข้างหน้าอย่างนี้ มันก็จะมี mark มัน มาดูข้างหลังกันครับมันจะเป็นยังไง นี่ครับ ลายนะลายพอสมควรเดี๋ยว ต้องปรึกษาลูกค้าก่อนนะครับว่าเคสนี้จะเอายังไงนะ ถ้าไม่มีก็น่าจะลูบๆนะครับกระดาษทรายเอานะครับเนาะ ขัดปาดนะครับก็ว่ากันไปนะตามงบประมาณนะ นี่ ก็จะตรวจสอบดูทั้งหมดนะว่ามันเป็นลายเป็นรอยไหม จริงๆลักษณะถ้าจะ test กันจริงๆแล้วมันต้อง test ลักษณะแรงดันนะ ลักษณะใช้เกจวัดแรงดันนะครับว่าประสิทธิภาพการทำงานของปั๊มมันได้ไหม นะครับก็ถ้าแรงดันไม่ได้ก็จะดูที่ปั๊มนะครับดูที่แผ่นทองเหลืองดูที่แผ่นวาล์ว นะครับมีส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับหลายอย่าง แต่เราจะตรวจสอบอย่างนี้ดูก็ดูตาเปล่าได้นะครับนะครับ ก็หัน mark จุดนะครับออกมาข้างบน นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งให้ตรงกันนะครับจริงๆผมบอกเลยนะครับผมใส่ แบบ สลับกันหรือใส่ผิดนะครับก็ใช้งานได้เหมือนกันนะผมสังเกตแล้วผมว่า mark ตัวนี้ มันเป็นแค่ช่องทางในการแบ่งน้ำมันนะครับ ให้มันถูกต้องเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้นะสุดท้ายแล้วมันก็จะวิ่งวนรีดน้ำมันเนี้ยลักษณะการทำงานของมันเนาะ นะ ก็ผมเคยลองใส่สลับกันนะครับมันก็ใช้งานได้นะครับไม่ว่าจะตรง mark หรือไม่ตรง mark สุดท้ายมันอยู่ในตำแหน่งเดิม นะครับแต่จะดีก็นี่ครับ mark หนึ่งตรงกับ mark หนึ่งอย่างเงี้ยครับเนี่ย ครับก็คือเป็นการรีดน้ำมันนะครับแบ่งอย่างนี้ ก็เป็นของ DC60 นะครับเนาะคลิปนี้ก็ มาถอดนะครับเช็คนะให้ลูกค้าทุกจุดเลยครับ ซ่อมงาน เคสของลูกค้าแต่ละรายนะครับก็ดู ให้ละเอียดเท่าที่เราจะ ทำได้เนาะ อย่างนั้นก็ จริงๆผมจะเปลี่ยน O-ring เปลี่ยนอะไรนะครับเคสนี้นะนี่ผมทำคลิปให้ดูเฉยๆ ครับรอ O-ring อยู่นะครับก็เลยมาทำคลิปให้ดูนะ กำลังเบิกนะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับสวัสดี ครับผม